สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสมพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเล็บครุฑลังกานะคะ ก็เป็นไม้มงคล ควรปลูกไว้ติดบ้านนะคะ ต้นเล็บครุฑลังกาก็ใบใหญ่คล้ายถ้วยเลยนะคะ ใช้เป็นภาชนะใส่อาหารแทนถ้วยโฟมนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดโลกร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใบใหญ่มากเลย ต้นเล็บครุฑนะคะ ก็จะมีหลายชื่อหลายชนิดนะคะ อันนี้จะเป็นเล็บครุฑลังกานะคะ สมพรไปเห็นมาก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เล็บครุฑลังกานะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะแปลกก็คือขอบงอเป็นลุ่มคล้ายถ้วยนะคะ มีลวดลายสวยงาม ต้นเล็บครุฑก็ถือว่าเป็นไม้มงคลมาแต่โบราณนะคะ ที่เชื่อว่าจะคอยคุ้มครองภัย สิ่งที่ไม่ดีไม่ให้มาก้ำก่ายนะคะ และสิ่งอัปมงคลต่างๆกับผู้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ใบของเล็บครุฑนะคะ ก็ยังสามารถนำมารับประทานได้ โดยคนทางภาคเหนือนะคะนำมารับประทานคู่กับลาบ หรือจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ ก็นิยมมาทำห่อหมกแทนใบยอ ซึ่งเล็บครุฑลังกานะคะ ก็เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต้นเล็บครุฑนะคะ ซึ่งมีลักษณะใบสีเขียวมัน ใบใหญ่ มีลักษณะของใบงอขึ้นนะคะ เป็นหลุมคล้ายถ้วย มีการนำใบที่มีขนาดใหญ่นะคะ มาเป็นภาชนะใส่อาหารได้อีกด้วยนะคะ เล็บครุฑลังกานะคะ ก็เป็นพืชที่พบเห็นได้มากในพื้นที่อากาศร้อนชื้น และฝนตกนะคะ อย่างภาคใต้ของไทยนะคะ โดยมีการปลูกกันมากนะคะ ที่จังหวัดตราด เรียกว่าใบตานีนะคะ นิยมนำใบมาทำอาหาร เมนูที่นิยมนะคะ เช่นห่อหมกมาใส่แทนใบยอ ออกรสขมนะคะ และอีกหลายเมนู โดยใบของเล็บครุฑลังกานะคะ จะมีรสขม และอีกยังให้รสเผ็ดร้อนนะคะ นำมาต้มดื่มแก้อาการปวดหัว หรือปวดเมื่อยอื่นๆของร่างกายนะคะ เล็บครุฑลังกาก็ขยายพันธุ์ได้ทั้งเมล็ดและกิ่งปักชำ ปลูกได้ทั่วไปโตไวดูแลง่าย แม้การขยายพันธุ์จะมีขั้นตอนที่ง่ายสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ แต่ก็ยังมีข้อควรระวัง ถ้าปลูกเพื่อนำใบไปใช้เป็นภาชนะใส่อาหารนะคะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะขึ้นอยู่กับแสงน้ำและความชื้นนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ชอบดินร่วนปนทราย ถ้าปลูกในป่าทึบนะคะ จะไม่ค่อยโดนแดด ใบก็จะแบไม่เป็นรูปถ้วยนะคะ แต่ถ้าแดดจัดใบจะเล็กและเหลือง ฉะนั้นควรปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ โดนแดดรำไรนะคะ ก็จะได้ใบสีเขียวสดมันแล้วก็เป็นรูปถ้วยแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ใบสวยคล้ายถ้วย ต้นเล็บครุฑลังกาที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ บ้านใครมีบ้าง เม้นมาบอกกันบ้างนะคะ นี่ใบสวยต้นสวยเงางามเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปของสมพรในคลิปหน้าอีกนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากแข็งขึ้น
วันนี้สมพรก็มีชุดสมุนไพรตากแห้งชุดนี้มานำเสนอนะคะ
ใครที่อยากขยายขึ้น ใครที่อยาก ขึ้นนะคะ
ใครที่อยากแข็งขึ้น
นี่เลยค่ะ
ใครที่อยากขยายขึ้น
นี้นะคะ
ใครที่อยากมีน้ำเยอะขึ้นนะคะ
กำลังช้างสาร ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่าสมุนไพรที่มีชื่อว่าเจ็ดกำลังช้างสารนั้น
นี่เลยค่ะชุดสมุนไพรตากแห้ง สูตรกำลังช้างสารนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะว่า
มีสรรพคุณดีมากๆเลย ช่วยทำให้
สมุนไพรที่มีชื่อว่า 7 กำลังช้างสาร
ขยับขยายใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นแข็งขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ
มีสรรพคุณดีมากๆเลยนะคะ
สมุนไพร
ช่วยทำให้ขยับขยายใหญ่ขึ้น
ในสมุนไพร
ขนาดใหญ่ขึ้น แข็งขึ้น น้ำเยอะขึ้นด้วยนะคะ
หลาย เลยไม่ว่าจะเป็น
สมุนไพรสูตรนี้สูตร
ช้างสาร ม้ากระทืบโลง
กำลังช้างสารนะคะ
เสือโคร่งฟางแดง
ในสมุนไพรชุดนี้ก็จะมีสมุนไพรหลายๆชนิดเลยนะคะ
นะคะ ทุกอย่างที่ดาด้าเอ่ยมานี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น 7กำลังช้างสาร
ถูกจัดอยู่ใน ไม่ใช่มีแค่ดาด้า
ม้ากระทืบโลง
นะคะสมุนไพร
พลังเสือโคร่งฟางแดง
ยังมีอีกหลายตัวเลย
แล้วก็นมนางนะคะ
ที่ดาด้ายัง
ทุกอย่างที่สมพรได้เอ่ยมานี้นะคะ
เรียกได้ว่าในชุดสมุนไพรสูตรกำลังช้างสารนี้นะคะ
ถูกจัดอยู่ในสมุนไพรชุดนี้ ด้วยแล้วนะคะไม่ใช่จะมีแค่นี้นะคะ
ใคร
ก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะ
ก็
ที่สมพรยังไม่ได้เอ่ยมานะคะ เรียกได้เลยว่าในชุดสมุนไพรสูตรกำลังช้างสารนี้ ใครที่ได้กินเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยแลดูนุ่มขึ้นแล้วก็สาวขึ้นด้วยนะคะ อย่างสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่สมพรให้ไว้นี่เลยนะคะ